สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Summoners War Lost Centuria นั่นเองครับ ตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้บริการในส่วนของ Store ไทยอย่างเป็นทางการเรียบร้อยเนาะ ตัวเกมก็จะมาพร้อมกับภาษาไทยนะครับผม ใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ภาพเกมก็ถือว่าทำออกมาได้สวยทีเดียวนะครับเนี่ยตามที่เห็นเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่ผมได้มานะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะมีแจกฟรีๆอยู่แล้วล่ะนะครับ ตอนแรกสำหรับตัวนี้นะนะครับผมก็ตัวเกมจะเป็นการแบบว่าต่อสู้แบบ แปด วี แปด นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตรงนี้ก่อนนะฮะปรับตั้งค่า setting นะครับ ก็กดเข้ามาขีดสามขีดด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ตั้งค่านั่นเองนะครับ ก็ปรับเอานะครับ กราฟิกเนี่ยปรับสูงสุดเรียบร้อยนะครับ frame rate ปรับได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเลยนะครับผมประมาณนี้นะผมปรับหมดแล้วนะครับ ภาษาก็มีหลากหลายภาษาครับ รวมถึงภาษาไทยด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะโอเค เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของบรรยากาศการต่อสู้คร่าวๆครับ ซึ่งก็เรากดเข้ามาตรงโหมดท้าดวลตรงนี้เลยนะครับณตรงนี้ผมก็ยังเลเวลหนึ่งอยู่เลยนะ เล่นไปนิดหนึ่งนะครับ เอาบรรยากาศมาให้ดูกันนะครับผมนี่ฮะ มันจะมีแบบเป็นเอ่อโหมดที่เป็นแมตช์จัดอันดับนะครับ คือเราเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะมาต่อสู้แบบจัดอันดับเลยนะครับ ผมก็จะไปเจอคนอื่นๆอะไรประมาณนั้นนะนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะง่ายหน่อยนะครับ แต่พอเอ่อเริ่มเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเริ่มยากขึ้นประมาณนั้น แล้วก็จะมีแมตช์ทั่วไปนะครับ ซึ่งจะปลดล็อกตอนเอ่อ Silver V นั่นเองนะครับ มากดเข้ามาตรงนี้ครับ จัดไปครับ เนี่ยตัวละครของเรานะครับที่เรามีอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น skill เสริมที่ได้เข้ามานะครับ มากดตกลงเลยนะครับ อ่า มันก็จะทำการสุ่มหาคู่ต่อสู้ให้กับเรานะครับ นี่ฮะ ก็ใช้ระยะเวลาในการสุ่มแป๊บหนึ่งนะ ไม่นานมากนะครับ ก็ถือว่าตัวเกมคนเล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม อ่า รอสักครู่นะครับ มาแล้วนี่ครับ โอ้ เจอประเทศไหนวะเนี่ย อ่า ฝั่งตรงข้ามก็ตามนี้ครับตัวละครนะฮะ ส่วนฝั่งผมก็เนี่ยครับตัวละครผมนั่นเองนะครับผม อืม มาลองดูซิว่าจะไหวแค่ไหนนะครับ ในส่วนของการต่อสู้จากที่เล่นนะตอนนี้ไม่มี auto นะนะครับ คือเราจะต้องกดใช้ skill เองนะครับ อืม เนี่ยครับกดเสริมหน่อยปึ๊บใส่เข้าไปนะครับ สังเกตว่าด้านล่างนะครับจะมีแบบเป็น mana ขึ้นมาอยู่นะครับ ซึ่ง mana ตรงนี้แหละนะครับ จะทำให้เราสามารถกดใช้ skill ต่างๆของตัวละครแต่ละตัวได้นะครับ คือเก็บสะสม mana ไปก่อนเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยฮะ มันจะมีบอกอยู่นะครับในการ์ดตัวละครแต่ละตัวนะครับ ว่าตัวไหนใช้ mana เท่าไหร่นะครับ นี่โอเคจัดไปปึ๊บฮิวหน่อยไหมเพื่อน นี่ครับ อ่าโอเค สวยๆ เวลาที่ฝั่งตรงข้ามเขาใช้ skill นะครับ แล้วเอ่อเรากดใช้ skill พร้อมเขานะครับ มันจะเป็นการ counter attack นะเออก็ถือว่าโอเคเลยนะ จัดไปเลยครับเพื่อน นี่เรียบร้อย โอ้ ถือว่ารุนแรงมากนะครับ โอเค สวยสวยปึ๊บ buff หน่อย buff หน่อยนะฮะ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยความสามารถจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ มาครับ นี่ บูม โอ้ นี่เขาก็เคาน์เตอร์เหมือนกันเว้ย เออ โอเค รอบนี้ผมคิดว่าผมน่าจะชนะนะนะครับ อ่ะ ฮิวหน่อย ฮิวหน่อย ปึ๊บ นี่ครับ จำเป็นต้องมีนะครับ บอกเลยว่าตัวฮิวตัวอะไรพวกนี้เนี่ย จำเป็นต้องมีในทีมมากๆนะครับ ไม่มีไม่ได้เลยนะ เออ เออ นี่ฮะ เห็นไหม สกง skill ใช้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับผม ตูม เรียบร้อย นี่แน่ โอเค เยี่ยมมากครับพี่น้อง อ่ะ ใช้ skill เสริมหน่อย จัดไปครับ บูม โอเค ปึ๊บ ฮิว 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 นี่ฮะ ปึ๊บ โอเค สวยงาม อ่ะ กดใช้ skill counter attack ทันที นี่แน่ เรียบร้อย จัดไปนะครับ ในส่วนของการต่อสู้เนี่ย ขึ้นอยู่กับการวางแผนของเรานะว่าเราจะต่อสู้อะไรแบบไหนนะครับ อืม ไม่ใช่ เอ่อ สักแต่อยากจะกด กด กดอย่างเดียวนะ นะครับ เออ ปึ๊บ จัดไปเลยฮะ นี่ อ่า เกมนี้ถือว่าผมชนะแบบใสๆแน่นอนนะครับ ถ้าแพ้นี่ โอ้โห บ้าบอมากนะ โอ้ ฮิวด้วย โอ้โห จัดไปดิเพื่อน นี่แน่ โอ้โห ยังแรงไม่พอ ยังไม่ตายครับผม อ่า เอาตัวไหน เอาตัวนี้แล้วกัน นี่ครับ อ่า เพิ่มความเร็วไปอีกนะครับ มันจะช่วยในส่วนของการปล่อยสกง skill ดีขึ้นนะฮะ เร็วขึ้นประมาณนั้นนะนะครับ โอ้โห โอ้ แล้วก็เรียบร้อยไหม อ่า เสร็จแล้วครับ ได้สามดาวไปครองครับ อ่า ในส่วนของดาวตรงนี้มันก็จะมีบอกนะว่า เอ่อ ตัวเกมมันต้องการอะไรแบบไหนนะครับ นี่ครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับผม ตรงนี้ฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของบรรยากาศ เอ่อ การเล่นของตัวเกมนะครับ เล่นเสร็จก็เนี่ยฮะ ก็เก็บสะสมอะไรพวกนี้ไปนะครับ โอ้ โหมดลุยเดี่ยวเปิดแล้วด้วยนะฮะ นี่พอดีเลยนะครับ นะ ตอนนี้ก็ เอ่อ ผมเล่นไปนิดหน่อยนะครับ เอาบรรยากาศมาให้ดู เหลือโหมดท้าทายครับที่ยังล็อกอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู เอ่อ โหมดลุยเดี่ยวหน่อยดิ ไหน อ่า สงครามแห่งการยึดครอง แล้วก็มีล่าค่าหัวด้วย อ๋อ อ๋อ เล่นผ่านด่านแบบนี้หรือเปล่านะครับ ประมาณนั้นนะ อืม อ่ะ ลองกดเข้าไปดูครับ มันจะมีบอกอยู่นะครับผม ตามนี้นะฮะ นี่ โอเค ฟึบ อ่ะ เรียบร้อยนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็กดเข้าไปต่อสู้อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะไม่ได้ต่อสู้นะนะครับ ก็เวลาสู้เสร็จแล้วอะไรเงี้ย ได้ของรางวัลรางวัลมานะครับ ก็มาเก็บสะสมกันนะครับ ประมาณนี้ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ คร่าวๆเนาะ อ่ะ ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูตรงนี้หน่อยนะครับ นี่ฮะ มาดูเมนูร้านค้าครับ นี่ กดเข้ามาดูเลยนะครับ นี่ฮะ มันจะมีแบบว่าให้เรามารับของฟรีๆด้วยนะครับ ก็กดรับไปนะครับ เป็นแพ็ครายวัน แล้วก็มีแพ็คขายของอื่นๆอยู่นะครับ เห็นไหม เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ลองเข้ามาซื้อกันนะสำหรับใครที่เป็นแบบสายตรงสายเติมทั้งหลายนะครับเกมนี้แน่นอนว่าสายเติมนี่เยอะแน่ๆนะสำหรับคนที่เล่นนะครับผมประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ summon เลยดีกว่านะครับนี่กดเข้ามาดูตรงนี้ครับ เวลาที่เราจะ summon เนี่ยแล้วก็สามารถที่จะสะสมได้จากการแบบว่าไปต่อสู้นะครับเนี่ยมันจะใช้แต้มจากการต่อสู้ตรงนี้มาเปิดหาตัวพวกตัวละครใหม่ๆได้นะครับกด summon ดูสามครั้งนะครับ อ่า นี่ ได้เป็นชึบโอ้น่าเป็นตัวธรรมดาเลยเนี่ย อ่าแต่ว่าก็เราก็ได้แบบเอ่อการ์ดใหม่ๆมาด้วยนะครับเนี่ยเอาไว้มาแบบทำให้แบบเสริมใส่ตัวละครเพิ่มเติมได้นะครับอ่ะต่อมามาดูครับ summon แบบธรรมดาบ้างนะครับผมมาลองดูแล้วกันนะครับจัดไปสิบครั้งเลยผมมีอยู่สิบสองอันนะฮะ นี่นะครับ อันนี้น่าจะได้ตัวละครที่ดีขึ้นนะ อ๋อก็โอเคนะฮะมีสีม่วงอยู่ ปึ๊บนี่ครับตัวแรกครับผมนี่ประมาณนี้ครับผม นี่ฮะอาจจะมีกระตุกนิดนึงนะครับ ตัวละครก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับสำหรับคนที่เล่น Summoner War อยู่แล้วนะครับผม อ่าโอเคครับตัวสีม่วงเมื่อกี้นะฮะ นี่ครับ โอเคนะฮะกด skip เลยแล้วกันนะครับขี้เกียจดูเยอะนี่ครับผมโอ้มีคูณสิบมาด้วยนะครับอ่ะจัดไปกดตกลงนะครับถ้าเกิดจะเปิดอีกก็เปิดได้นะนี่ฮะใช้เจ้าเพชรตรงนี้ครับได้จากการแบบไปต่อสู้หรืออะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับค่อยๆเก็บสะสมไปนะครับแล้วก็มีในส่วนของการ summon นะครับเราก็จะเจอแบบตัวละครที่เป็นระดับฮีโร่กับระดับตำนานนะครับผมประมาณนี้นะเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวก็ได้เองนะครับแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะให้เรากดเข้ามาดูนะครับนี่ฮะอ่าเอาหินมานาเก็บไว้นะครับเอาไว้อัพกงอัพเกรดอะไรแบบนี้นะครับผมก็ต่อมาเรามาดูตรงนี้ครับกิจกรรมนะครับนี่ฮะก็จะมีพวกกิจกรรมต่างๆนะครับที่เราเอ่อทำสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยก็กดรับครับอุ๊ยได้การ์ดตัวละครด้วย ชึบโอเคนี่เอาไปเสริมใส่เข้าไปกับตัวละครที่เราได้มาเมื่อกี้นี้นะครับอ่ะ อันนี้เอ่อกดรับอะไรอีกป่ะไม่มีแล้วนี่หว่า เหมือนแต่เหมือนจะมีอยู่หรือเปล่า <laughs> มันขึ้นอย่างนี้นะฮะอ่ะออนไลน์วันที่สองนะครับจัดไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมเข้ามาดูนะครับอย่าลืมเข้ามารับนะครับอ่ะมาดูตัว monster ของเรานะครับที่เราได้มานี่ฮะก็ตามนี้นะครับที่มีอยู่นะครับตัวที่มันขึ้นเป็นเอ่ออย่างเงี้ยครับลูกศรแบบนี้แล้วก็กดสามารถที่จะมาเอ่อมาทำการอัปเกรดได้นะครับนี่ครับ อ่าความสามารถมันก็จะดีขึ้นนะครับผมมันก็จะเก่งขึ้นอะไรประมาณนั้นอ่าเลเวลสองแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวละครที่เราได้มาใหม่นะครับเราจะสามารถที่จะมาทำการเนี่ยกดเข้ามาดูตรงนี้นะครับเพื่อที่จะได้รับไอ้เจ้าเพชรตรงนี้ด้วยนะครับผมก็กดรับไปนะครับ เวลาที่เราอัพในส่วนของเลเวลตัวละครพวกนี้เนี่ยนะครับขึ้นไปเรื่อยอย่างเช่นอัพมาถึงเลเวลห้าก็จะได้ห้าสิบเพชรเนี่ยเลเวลสิบนะครับก็จะได้ร้อยเพชรเลเวลสิบห้าได้หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรอะไรเงี้ยนะครับเออมันจะได้แบบนี้มานะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมเข้ามารับด้วยกันแล้วกันนะครับผมโอ้ตัวนี้อัพแบบยับยับเลยเนี่ยนะฮะกดรับก่อนนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัพให้มันถึงเอ่อเลเวล นี่ อ่ะเลเวลห้าแล้วนะครับก็กดรับได้อีกเห็นไหมฮะตามนี้นะครับผม ก็ผมอัปเกรดให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีในส่วนของคาถานะครับนี่ครับเราได้มาแล้วก็อัพไปเลยนะครับผม แต้มในการอัพมีเหลือค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็แต้มพวกนี้เนี่ยก็ได้จากการไปลงไปต่อสู้หรืออะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับทางโครงทำ quest อะไรอย่างเงี้ยสะสมไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวก็จะได้มานั่นเองนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะฮะแล้วก็มาดูที่รูปแบบทีมนะครับกดเข้ามานะครับเราสามารถที่จะมาทำการสลับสับเปลี่ยนได้นะครับตัวละครว่าเราจะเอาตัวไหนลงไปแทนตัวไหนยังไงนะครับผมก็เนี่ยกดคลิกที่ตัวละครตัวนั้นๆแล้วก็เอาลงได้เลยครับอ่าแล้วก็ดูนะว่าตัวไหนมันจะอยู่แนวหน้าอยู่แนวอะไรยังไงนะครับก็ลองจัดกันเองนะครับประมาณนี้แล้วก็มีตรงนี้ครับในส่วนตรงนี้ก็คือคาถานั่นเองนะครับนี่ฮะเราได้คาถาใหม่มานะครับแล้วก็เอามาลงนะครับประมาณนี้เห็นไหมเออค่าพลังเราก็จะเพิ่มขึ้นประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะแล้วก็ทีนี้ก็เรามาดูตรงนี้บ้างนะครับก็จะมีในส่วนของอาณาเขตนะครับอาณาเขตตรงนี้เนี่ยนะครับเรามาดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับสุดศูนย์รับคำร้องเออภารกิจนะฮะในส่วนตรงนี้ก็คือเป็นการแบบว่าส่งพวกตัว summoner พวกนี้เนี่ยนะครับไปแบบหาของให้กับเรานะครับเนี่ยเพื่อที่จะได้ไอ้เจ้าขวดนี้มานะครับ อ่านี่ครับได้มาแล้ว อ่าแล้วก็เก็บไว้นะครับ อ่าประมาณนี้ครับเนี่ยกดรับไปเลย นี่ครับ อืมเราส่งเข้าไปทำงานนะครับถ้าเกิดจะส่งเข้าไปอีกนะครับก็กดเลือกเลือกเลือกแล้วก็ส่งส่งไปนะครับนี่ฮะเห็นไหม ปึ๊บนี่ครับเรียบร้อยนี่ประมาณนี้ฮะ เออไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับส่งไป นี่อุ๊ยอันนี้ไม่ได้ว่ะแค่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต้องเอาให้มันแบบเปอร์เซ็นต์มันมันพอนะครับเปอร์เซ็นต์มันถึงตรงนี้ด้วยนะค่าพลัง ไม่พอว่ะอ่าอันนี้พอนะครับจัดไป นี่ฮะประมาณนี้ครับผมส่งไปเรียบร้อยนะครับส่งไปให้หมดเลยแล้วกันนะ ปึ๊บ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 ตัวไหนดี อ่าโอเคนะครับ มันอยู่ที่ระดับของตัวละครด้วยนะฮะเวลาเราส่งไปนะครับต่อมามาดูที่อาคารสร้าง rune ครับผมนี่ในส่วนตรงนี้ก็คือเป็นการแบบว่าให้เรามาทำการสร้าง rune นะครับแล้วก็เลือกสร้างได้เออเราก็ใช้จากของที่เราให้เอ่อพวก monster เมื่อกี้ไปหามานั่นแหละนะครับมาทำการสร้าง rune ตรงนี้นะครับอ่าลองกดสร้างดูปึ๊บนี่ฮะ อ่าเห็นไหมเราได้มาแล้วเรียบร้อยครับก็รับไปอ่าประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อ rune ระดับกลางมันก็จะมีการปลดล็อกอีกทีหนึ่งนะครับก็คือเลเวลของเราเนี่ยถึงเลเวลห้านะครับก็จะปลดล็อกระดับกลางส่วนถึงเลเวลเก้าก็จะปลดล็อกระดับสูงประมาณนี้นะครับก็เล่นไปก่อนนะครับอ่าต่อมาครับร้านค้าเวทมนต์นะครับนี่ฮะกดเข้ามาเลยนะครับเราก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อได้นะครับนี่ฮะใช้แต้มตรงนี้ในการซื้อนะครับซึ่งก็เลือกเอาว่าจะเอาอันไหนนะครับเนี่ยผมว่าเอาอันนี้นะอันหนึ่งนะฮะโอเคเลยนะครับแล้วก็ มีอันนึงอ่ะเอาไว้ไปอัพตัวละครนะครับนี่ฮะอันนี้ด้วย นี่ ชื่อการ์ดฮีโร่ครับสีม่วง อ่ามาสุ่มหาครับปลดล็อกฮีโร่ตัวใหม่ๆ เออประมาณนี้นะครับส่วนสองตัวนี้ก็อยากซื้อก็ได้หรือไม่อยากซื้อก็ได้แล้วแต่นะครับเออประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับก็ต่อมานะครับระบบสมพันธ์นะครับก็คืออ่าเป็นระบบแบบระบบกิลระบบอะไรเงี้ยแหละนะครับผมเนี่ยมันจะมีร้านค้าด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ผมยังเข้าไม่ได้ผมต้องเข้ากงเข้ากิลเข้าอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับต่อมาอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ quest นะครับนี่ฮะ อ่าอันไหนที่เราทำสำเร็จนะครับเราก็มารับของรางวัลจากตรงนี้ได้เลยนะครับสังเกตวงกลมตรงนี้ไหมนะฮะเมื่อสะสมครบแล้วนะครับก็จะได้เพชรตรงนี้มาด้วย เออประมาณนี้นะครับมีภารกิจอันนี้ด้วยนะฮะก็ค่อยๆเล่นไปนะครับเดี๋ยวมันก็จะปลดล็อกแล้วก็มันก็จะขึ้นไอ้แดงๆขึ้นมานะครับเราก็คือมากดรับของรางวัลแค่นั้นแหละนะครับประมาณนี้นะหมดแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบทีวีน่าจะเป็นแบบยูทูบยูทูบอะไรหรือเปล่าผมไม่อยากกดนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวมันจะพาไปมั่วนะฮะเหลือโหมดที่ยังไม่เปิดนะครับก็คือโหมดท้าทายนั่นเองยังไงก็ลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับคลิปนี้ผมมาแนะนำแบบคร่าวๆนะครับก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบไม่ชอบยังไงนะครับในเวอร์ชันนี้ก็สามารถแจ้งแถลงไขได้นะครับหรือว่าอันไหนที่ผมแบบทำแล้วพูดแล้วไม่โอเคหรือว่ามันไม่ใช่นะครับสามารถท้วงติงมาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับก็ยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้จ้ะไปแล้วสวัสดีทุกคนครับ